เฮ้ย โอ้ยเอาวอลไม่ติด กระโดดยัด กระโดดยัดตาย
Double kill.
ไอ้วอลดีเลยละ อุ้ย ซ้ายมา ขวาก็มีตัวอีก มาวอลไป โอ้ยขวาก็ยิง กระโดดยัด มาวอล โดนตัวล่างอีกมันเยอะจริง ออกมาออกมาอุ้ยเกือบโดน โดนตัวซ้ายต่ออีก โดนเจาะโอ้โหโอ้โห โอ้โห ออกซ้ายมาตั้งวอลไม่ติดดีเลยโอ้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  กระโดดยัดมาวอล กระโดดยัด โอ้ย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  โอ้ยปัญญาขอปัญญาก่อนขอปัญญาก่อน กูเกือบตาย โอ้โดนระเบิดน้ำแข็งยัดอีก ตั้งวอลมาอีกหนึ่งลูก
Triple kill.
ตาย ด้านหน้ามาอีก กระโดดยัด ล่วง
Quadra kill.
โดน ตั้งวอลมาโดน
Dominating.
พี่ซ้ายมีตัว ยิงไม่โดน ระเบิดยัดไป เอาระเบิดไปอีกลูก อุ้ยอุ้ยอุ้ย พันยาก่อน เอาขวามา ได้วะ เฮ้ยมันมาแล้ว กระโดด เฮ้ยจะตายแล้วนะ โดดยัดไปทีโอ้ย ปีตัวเองก็ไม่รอดหรอกระเบิดไปกิน ขวามาเรียบร้อย
Unstoppable!
โอ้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  โอ้ยได้ตัวนี้มันจะเอา ซ้ายมาออกขวามาออกซ้ายมากระโดด ยัดหน้าวอ โดดยัดทีหนึ่งโดดยัดไปทีหนึ่ง ปิดตัวเองละ ระเบิดไปกินอีกลูกหนึ่ง โอ้ยระเบิดไม่เข้า โดดยัดเป้าไม่ล็อกเอาวอไปกินที โดดยัดเรียบร้อย ซ้ำเลยตอนเนี้ย
Rampage!
โดน ถ้าเมื่อกี้มันเดินออกมาอีกรอบนึงนี่ โดนเลยเนี่ย อุ้ยมันเห็น โอ้ยเอาไม่ติด กระโดดมา ตาย โอ้ยเวลาสุดหมด
Killing spree!
โอ้ย โดนมาร์กอีก เก็บของก่อน วงแรงมากเลย อุ้ย อุ้ยมันเอาเหมือนกันเนี่ย ต้องหลอกล่อด้วยระเบิด ลูกกระสุนไม่ออก อุ้ย ถูกโดนหัว ถ้าเมื่อกี้กระสุนออกโดนหัวแน่เลย โอ้ โอ้ย ไอวอล
Killing spree!
เรียบร้อยที่หนึ่ง เมื่อคนรู้ว่าเข็ม